เอ๊ะ วันนี้เนี่ย ที่ทะเลจะมีใครขอร้องให้เราช่วยไหมนะ โอ้ยหนูหนูเอ้ย ฮะทำไมเขาหน้าเขียวงั้นล่ะ นี่ขอโทษด้วยนะที่มาถามนะ พอดีว่ารบกวนหน่อยได้ไหมเจ้าหนูอุ้ย พวกนักสืบจิ๋ว ได้ค่ะได้ค่ะ มีอะไรเหรอคะ ช่วยไปหา สิ่งของที่ฉันให้ดูน่ะ เอาไปอ่านซะ เอ๊ะ อ๋อ อยู่ที่ทะเลแห่งนี้ใช่ไหมคะ ใช่แล้ว ช่วยไปหาให้ฉันหน่อยนะ ได้เลยค่ะ ทีก้าวางของก่อน นี่เธอ นี่นาย ฉันขอยืมแป๊บนึงนะ เออไปทำไมอ่ะกำลังก่อปราสาททรายเลยเนี่ย นั้นเราวางของกันก่อน พี่ต้องเอาอันนี้ไปด้วยเผื่อมีคนช่วยเผื่อพี่เนี่ย หลงทางในทะเล ไป ตุบ มานั่งกันทีก้าอย่าตกเรือไปนะ ไปกันเถอะ โชคดีนะ ค่ะ ไปกันเถอะทิก้า ว้ายพี่ตกเรือตายแล้ว อุ้ยปลาเต็มเลย ว้าวพี่สวยจังเลย พี่ <laughs> อยากมาที่นี่ทุกวันเลยอะ มีทะเลเอ้ยมีเรือเคยล่มตรงนี้ด้วย มีปลาปักเป้าด้วยแหละ ว้าวเต่า <laughs> อุ้ยน่ารักจังเลย น่าจะใกล้ถึงแล้วนะ โอ้ยยังไม่ถึงตรงนี้อ่ะอีกว้ายเหลือความ ไม่นะ ว้ายตายแล้วพี่ตกเรือใครก็ได้ช่วยที โอ้ย มีปะการังเต็มไปหมดเลยเนี่ย อุ้ย พวกหอยพวกนี้ขอเก็บไว้แล้วกันนะ พี่จะเอามาส่อง เอ๊ะ ทางนี้หรือเปล่านะพี่ขอไปดูก่อนนะที่ใกล้ตรงนั้นก่อนนะ อุ้ยพี่ว่าไม่น่าใช่ ที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นสวนมะพร้าวแน่ๆเลยอะ พี่ว่าไม่ใช่ทางนี้แน่เลยอะ เอาพี่มาผิดที่เหรอ ใช่อุตส่าห์ว่ายน้ำมาผิดที่ซะงั้นน่ะ เอาพี่แล้วพี่ทำไงให้มันผิดที่อะพี่ไม่ได้ดูแมพบอดูแผนที่อะ ดูแล้วแต่ดูพี่ดูแล้วไม่เข้าใจเลยอะ เอา นั้นเรากลับไปที่เดิมเถอะ โอ้ย ไปเกาะเดิมเถอะ เอ๊ะเมื่อไรเขาจะมาสักทีนะ โอ้ยเหนื่อยจังเลย พี่นะว่ายน้ำอะมาตั้งแต่เกาะนี้ ไปถึงเกาะนี้ แล้วก็เดี๋ยวพี่ต้องไปเกาะนู้นอีกไหมนะ พี่ชาทิกาว่า มันน่าจะอยู่เกาะนี้นะ เมื่อกี้เราไปตั้งแต่เกาะนู้นที่มีสาที่มีต้นมะพร้าวเยอะๆนั่นน่ะ เอ๊ะทิกาเพิ่งรู้นะว่าตรงเนี้ยเป็นสวนต้นมะพร้าว นั่นน่ะสิ สงสัยคงจะเป็นเกาะนี้แหละใช่ไหม เกาะนู้นเนี่ยพี่ว่าคงไม่ใช่นะ เพราะว่ามันเป็นเกาะที่ ดูล้างๆอ่ะ มันเป็นเกาะร้างอ่ะ นั้น ทางเดียวก็คือ ต้องเป็นเกาะนั้นแหละ แต่ประเดี๋ยวนะ มีปูด้วย กลัวมันหนีบจัง อุ้ยไปแล้ว พี่สะสมหอยไว้เยอะๆแล้วเนี่ย ดูสิ หอยเยอะมากเลย พี่สะสมไปทำไมก็ไม่รู้เลย โอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ ทิก้ามาเร็ว โอ้ยไม่ต้องเปิดนี้ไว้หรอก มาค่อยๆขุดกัน โอเคมาดูกันว่ามีอะไร อ้าว พี่นิชา เหมือนขุดไปขุดมาจะเจอแล้วนะ ขุดเข้าขุดเข้า ว้าว ทีก้าดูหีบสมบัติสิ มีเพชรพลอยเต็มไปหมดเลย ว้าว รวยแล้วพวกเรา นี่ เพชรสีสันสุดๆ สีแดง สีเหลือง เอาไปขาย ได้หลายบาทแล้วเนี่ย ดูสิเพชรอันนี้สวยมากเลยเนาะ เก็บให้หมดเลยพี่ เอาไปให้ชายคนนั้นกัน เอ๊ะน้องชายคนนั้นคือใครอะ ทิกาก็ไม่รู้ เราเก็บของกันก่อนนะ นี่ ของพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาไปบ้างก็ได้ ไป อุ้ย นี่ นั่งเรือกัน ชิก้ามาเร็ว สวยแล้วพวกเรา <laughs> ชิก้าลงเร็ว อุ้ยตัวเปียกแฉะมันเลยนักสืบจิ๋วนี่ อุ้ยมาแล้วเหรอนึกว่าจะจมน้ำไปแล้ว นี่ค่ะพวกเพชร <laughs> ว้าวขอบคุณมากเลยนะ งั้นฉันจะให้เงินเธอละกันนะถึงแม้ฉันจะเป็นคนจนแต่ว่าฉันก็ขอบคุณเธอมากๆเลย ฉันก็จะให้เงินเธอสักประมาณ500 บาทละกันนะ นี่ แล้วก็ทั้งหมดนี่เนี่ย ฉันให้เธอขอบคุณที่ช่วยหานะจ๊ะ อ่ะให้เหรอคะ ใช่แล้วจ้ะของตอบแทนที่ช่วยฉัน ก็คือพวกหมึกทะเลสดๆนี่แหละจ้ะ ฉันเพิ่งตกใหม่ๆเลยเนี่ยสดๆใหม่ๆเอาไปย่างกินได้นะครับ ว้าวหมึกเยอะมากเลย ทีก้าจะไปให้แม่ <laughs> นั้นขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะ ครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมสองอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมพากลับบ้านนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ มันก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะทีก้ากับพี่ชายเนี่ยตื่นเต้นจังเลยได้เพชร จะรีบกลับบ้านไปอวดพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่ทีก้าได้เพชรด้วยวิทีก้าพ่อแม่อยู่ที่โรงแรมอ้าวเหรอ ทีก้าอวดก่อนเลย